แม่กินข้าวกับอะไรคะหลังจากไม่ถูกหวยแล้วค่ะ กินข้าวกับน้ำปลาเปล่า
เกี่ยงโพ้ยเลย
รัวๆจ้ารัวๆแซ่บบ่ไม่กุ้งนะมันทะลุแพ้กุ้ง แกงส้มมาเห็นหวานหวาน <laughs> เรียกว่าแกงส้มถูกแกงหวาน
แกงส้มใส่ฮอดใบขี้ตูด
แกงน้ำตาล หวานหลาย
คนหลายบ่อยู่ร้านบักหยักว่า
เพื่อนก็เพจดูดวงบอกว่าอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้คุณจะถูกหวยวันที่หนึ่งธันวาวสัน
<laughs> คือกินนี่เลย
ราศีเมถุน
<laughs> มาเบิ่งได้เนี่ยดูดวงลาย
อืม
แม่เบิ่งเลขจักเพจบัดเนี่ย
เบิ่งเลขอัน อันอีหยังก็อีกอันนึงอันเพจเพจเลขเด้ออันนี้หยังก็ เลขลับวงในน่ะ
อืมมันก็หลับไปเลยล่ะ
ลับหลายบ่ถือจักอัน
อืม เรียกว่าหลับหลับหลับ
เบิ่งหลายว่าสัน
เขาถึงเขาสิว่าหลับสมองเนาะอืม
ฮะ
อันนั้นเขาเอิ้นว่าแกงส้มครับแกงส้มอิหยังหวานมันแกงน้ำตาล หวานหวานก็บอกตักมาหาแน่
เออน่ะตู้ตักไปใส่หั่น
เออเขาเขียนใจป่าอยู่
แซ่บอยู่
อีกี้ตามหา
แกงส้มมันแกงน้ำตาลหวานหวาน
เก็บมา
มันเข้ากัน กินเลย
เอาบ่เคยซื้อเลขกับนูนะ ตะกี้เด้ออีพ่อเอื้อยคือกันผู้นึงเพื่อนสร้างอ่ะซื้อเลขบ่กลับตะกี้เอื้อยอยู่คนที่ได้ขายเลขวะ
อ่าใช่ป่ะแม่ แม่ก็รู้สึกยังไงกับแกงส้มถ้วยเนื้อ
บอกว่าผมนำนาแน่
อืม รีวิวหน่อย รสชาติเป็นยังไงคะ
เราบ่เคยกลับเลย
แกงส้มปักใต้
งานบอกซื้อร้าน
คิดว่ามันสิเผ็ดแซ่บคืออันหาลังร้านแกง
อืมเป็นยังไงแบบครับเขากินแล้ว <laughs> ของหวาน บวชบักเอือบวชบักฮุง
รสส้มบ่มีเลยแกงส้มใส่ฮอดใบขี้ตูด
หวานว่ะ
ปกติใบขี้ตูดเขาบ่ใส่ สุดยอด
อืม สุดยอดอย่างแซ่บแล้วมันเป็นยังไง สุดยอดหวาน <laughs> เมียเอาโพยเล็กมาให้แม่กูกินขับเข่าแน่ เอาโพยเล็กมาให้กินกับเข่านะจ้า
เนาะมื้อแลงเลี้ยงหยัง
มาโทรหาเราเร็วๆ โอ
โอ้
้ ถึงเรียกเรียกพี่ปักเข่ง
ตัวละสิบบาท เราก็ซื้อแหละ ฉันอยู่เราซื้อ
ใครก็พูดว่าถือกอยู่หรอกนะถือกสิบบาทก็ได้
เรียกว่าแล้วช้ำใจมูนะ
ไม่เท้าดีบอก
เออเลขบัตรเถื่อกับกินนี่ละข้าวเปล่า